สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ทิดแดงคนไข้พาพี่น้องมาเบิ่งภาพนำโชคลาภ แนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 หลายสำนักหลายอาจารย์พี่น้องครับในคลิปนี้ก็ได้เนาะ อาจารย์บ้านไผ่เมืองพลนี่แหละนะครับ อาจารย์แอดใต้ฟ้าเนาะนะครับ อาจารย์แอดใบฟ้าของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับ อาจารย์แอดแพนแพนนะครับ แนวทางของยายแลนะครับ อาจารย์หมอนักคำนวณพี่น้อง อาจารย์ธวัชชัย คน ป.4 นะครับ หลายอยู่นะครับพี่น้องครับ เป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องมาเริ่มต้นกะที่ข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอดแพนแพนพารวยนะครับ อันนี้เป็นเทียบชน 4 สูตรเด่นล่างนะครับของเพิ่นพี่น้องครับ เด่น 9 เด้อนะครับ 95 96 97 09 05 06 07 03 แล้วก็ 99 นะครับใบนี้ แล้วก็ตามมาด้วยใบนี้นะครับ รูดตั้งแต่ 90 ฮอด 99 นะครับ ใบนี้ก็ได้ อาจารย์แอดแพนแพนพารวยนะครับ อันนี้ของอาจารย์แอดมิดเด้อพี่น้องเด้อ 3 ตัวของเพิ่นนะครับ ทั้งตนแล้วก็ทั้งตรงแล้วก็ทั้งอวยหกเทื่อเนาะนะครับ พี่น้องที่เป็นแฟนคลับ FC ของอาจารย์แอดมิดนี่ก็แคปไว้เด้อพี่น้องครับ 16 กุมภาพันธ์ 68 นะครับ อันนี้ของอาจารย์แอดหนุ่มสุพรรณพี่น้องนะครับ 16 กุมภาพันธ์ 2568 เด่น 3 กับ 4 นะครับ มี 36 37 46 แล้วก็ 47 นะครับนี่ 3 ตัว 437 เด้อนะครับ อาจารย์สุพรรณนะครับ ล่างชุดเต็มของอาจารย์แอดขานพี่น้องครับ ล่างชุดเต็มของเพิ่นเนาะนะครับ อาจารย์แอดขาน แล้วก็ตามมาด้วยอาจารย์พิชัยทันจิตนะครับ ใบนี้ก็ได้พี่น้อง เป็น 3 ตัวของเพิ่นนี่ก็ 258 758 259 759 208 708 209 709 58 57 52 นะครับ สองตัว แนวทางข้างบนเพิ่น แล้วก็ตามมาด้วยใบนี้นะครับ อาจารย์อนาวิโลนะครับ พี่น้อง 90 80 89 แล้วก็ 890 นะครับ ยายแล่พี่น้องครับ ใบนี้นะครับ เป็นการทดลองสูตรเพิ่นว่าใบนี้เนี่ยนะครับ พี่น้องแคปไว้เด้อนะครับ ใบส้มในตำนาน แล้วก็ตามมาด้วยอีกใบหนึ่งนะครับ ใบนี้ 3 ตัวนะครับ ยายแล่พี่น้องผม นี่อีกใบหนึ่งนะครับใบดังเดิมของยายแล่นะครับ37 79 90 94 96 74 19 59 12กับ39พี่น้องครับ16 กุมภาพันธ์68นะครับ ใบนี้ก็นี่ละนะครับ3ตัวของยายแล่นะครับพี่น้องครับ ตามมาด้วยคนป.4ในรูปแบบเขียนพี่น้องผม นะครับ3ตัว364 458 658 36 64 45 58 65แล้วก็68นะครับ ข้างล่างเพิ่น75 78 71 53 52กับ50ข้อมูลแนวทางของคนป.4นะครับข้างบนเด่น8ข้างล่าง เด่น7พี่น้องครับ แล้วก็ตามมาโดยอาจารย์ สุมาอีนะครับ ข้างล่างเพิ่นพี่น้องเด่น8ล่อง2เด้อนะครับ เด่นกมู3หางนี่82 80 81นะครับแล้วก็ ลองลงมาใน42 40 41 62 60กับ61อาจารย์สุมาอีข้างล่างนะครับ ตามพระพี่น้องมาที่ ใบฝ่าของอาจารย์กรกาลสินธุ์นะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณหลายเด้อนะครับท่านอาจารย์กรก็ได้เนาะ16 กุมภาพันธ์ 2568 852 853 658 52 53 56 58แล้วก็59พี่น้องนะครับ หางนี้ผมว่าสิพิจารณาอยู่ดอก นี่นะครับ อาจารย์กรกาลสินธุ์พี่น้องครับแอดใบฟ้า อันนี้ของแอดธวัชชัยพี่น้องผมนะครับ อาจารย์ธวัชชัยข้างบนเพิ่น292 191 282 181 819 291 281นะครับ2ตัวกับ11 12 89 22 81กับ91แล้วก็ข้างล่างเพิ่น61 67 63 71 73แล้วก็13พี่น้องครับอาจารย์ธวัชชัยนะครับ ใบนี้สายลมแสงแดดพี่น้องครับ3ตัวเพิ่นเน้นก็คิดว่าน่าจะเป็นที่เพิ่นแรงเงานี่ล่ะเนาะนะครับ พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเด้อ ตามมาด้วยอาจารย์แอดปีชานะครับ16 กุมภาพันธ์68พี่น้อง วิ่งรูด5 983 583นั่น584 950 856นะครับ54 56 50 95 90 83 58 93และ53พี่น้องครับอาจารย์แอดปีชาพี่น้องผม เอาอาจารย์หมอนนักคำนวณบาตนีนะครับ16 กุมภาพันธ์68พี่น้องครับจับตามองที่เลข1และ5เด่น1กับ5เด้อนะครับเพิ่นจับคู่21 91 51 27 97 57 28 98 58เนาะนะครับ21 91 51 57 58เนี่ย เพิ่นเน้นนะครับวงกลมสีแดงๆนี่ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์หมอน นักคำนวณพี่น้องครับ ของอาจารย์สมานคำแดงนะครับผู้เพิ่นแบ่งปันมากก็ได้ ก็สิมีประมาณนี้แหละพี่น้องเพิ่นว่าเป็นแนวทางล่างเท่านั้นว่าซั่น4252นะครับ4653นะครับ4757 41 40 55 45 44นะครับพี่น้องครับ59นำ อันนี้เทพใจให้โชคนะครับ90 590 690 790 290นะครับ91แล้วก็591นะครับใบนี้เนาะนะครับ90กับ91อันนี้ตะวันและแต่งพรมคำนะครับพี่น้อง30 39 60 69นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยอาจารย์พิชัยนะครับ358เนี่ย387พี่น้องนะครับ อาจารย์พิชัย นี่อีกใบหนึ่งนะครับพี่น้อง580 5887 5080แล้วก็26นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลแนวทางของอาจารย์วุฒินะครับพี่น้องครับ เด่นล่างนี่เก่าเด้อร่อง3กับหานะครับเพิ่นจับให้4หางพี่น้องผม ที่เพิ่นจับให้95 97 94 98นะครับเด่นๆเนาะนะครับตัวกันนี่93 35กับ05พี่น้อง ข้อมูลแนวทางของ อาจารย์วุฒินะครับ ตามมาด้วยใบนี้ของอาจารย์สุกัญญา นามเมืองวสันวเนาะ คำเป็นที่แดงสะกดผิดจังไรก็ต้องกราบประทานอภัยหลายๆเด้ออาจารย์ครับ674 359 503 754 473แล้วก็38กับ82พี่น้องครับอาจารย์สุกัญญา อันนี้ของอาจารย์แอดสินโคราชนะครับเด่น5กับ8เนาะ3 5 4 4 8 5 5 3 5 4 8 4 8 5นะครับอาจารย์สินโคราช แนวทางของแอดใต้ฟ้าพี่น้องผมนะครับ เด่น6งวดนี้6 0 6 3 6 5 6 8 6 9นะครับ แอดใต้ฟ้า แล้วก็เป็นแนวทางของ คันจำบ่ผิดน่าจะเป็น สิทธิ์บางระจันเนาะนะครับเด่นเพิ่นมี5มี7มี8พี่น้อง เพิ่นก็จับ57 58 50 78 70กับ80เด้อนะครับ16 กุมภาพันธ์68นะครับพี่น้องครับ อาจารย์ทะเลใจพี่น้องครับ52 53 59 29 21 22 23 24นะครับ3ตัว452 252 221 952 421และ521นะครับ ที่แดงพาพี่น้องมาปิดท้ายคลิปนี้กันที่อาจารย์บ้านไผ่เมืองพลนะครับ งวดที่ผ่านมาเด่นเพิ่นมาอยู่เด้ออาจารย์บ้านไผ่นะครับที่แดงก็บ่ได้เอามาเทียบเนาะก็ย้อนว่างวดที่ผ่านมาบ่ได้ลงข้อมูล แต่ว่าเก็บรวบรวมไว้เบิดนั่นแหละข้อมูลก็ได้พี่น้อง นะครับ งวดนี้16กุมภาพันธ์เด่นเพิ่นมี3มี4มี5พี่น้องครับ มี3มี4มี5เด้อเด่นของอาจารย์ บ้านไผ่เมืองพลนะครับ แล้วก็อาจารย์เพิ่นจับคู่2โตพี่น้องครับ42 43 46 47 52 53 56แล้วก็57ของแท้พี่น้องนะครับอาจารย์บ้านไผ่เมืองพล เพิ่นเศร้าเขียนตั้งแต่ดนละเด้อนะครับพี่น้องครับ ที่พี่น้องเห็นตามกลุ่มต่างๆเพจต่างๆที่เพิ่นแชร์เพิ่นแบ่งปันกันนั่น เป็นอันเก่าเพิ่นได้นั่นนะครับแต่เพิ่นใส่แต่ดนแล้วนะครับหลังๆมานี่เพิ่นพิมพ์จังซี่ล่ะนะครับ เพิ่นพิมพ์มาดนแล้วเด้นะครับเพิ่นเศร้าเขียนดนแล้วนะครับพี่น้อง ส่งข่าวหาแน่สะดอกนะครับอาจารย์เพิ่นก็แจ้งอยู่เพิ่นว่าคันมีไป เรียกเก็บจังซั่นจังซี่นี่บ่แม่นเด้อบ่แม่นผมเพิ่นว่าจังซี่นะครับที่แดงเคยเห็นเพิ่นโพสต์อยู่ นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆสำหรับ อาจารย์บ้านไผ่เมืองพลเนาะนะครับแต่กี้นี่บ่ธรรมดาเด้พี่น้องนะครับ ที่แดงเคยตั้งฉายาให้เพิ่นอยู่แชมป์หลายสมัยบ้านไผ่เมืองพลว่าซั่นเถาะ เอาย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขพี่น้องครับทายตัวเลขผลการออกรางวัลของ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนแวะเข้ามาอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน กราบขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เด้อนะครับเอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับได้เลือกหยิบไปใส่ไปหาเนาะ บ่ถือว่ามักตรงกันก็ได้ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผม ขอบคุณและก็สวัสดีครับ